พามาดูอัตราการกินเหล็กของหินลับน้ำเบอร์หยาบนะครับ ตัวนี้จะเป็นซูฮิโร่ตัวเก่านะฮะเบอร์ สี่ร้อย เลิกผลิตไปแล้ว จะใช้เป็น slip joint เหล็ก เอส เค ดี สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ ก็เปิดคมมาแล้วที่หินเพชรเบอร์ สองร้อย เมื่อสักครู่นี้นะครับ จะมาต่อที่ สี่ร้อย หินน้ำตัวนี้ อย่ามองข้ามหินหยาบนะครับ อย่างที่ผมบอกไปบ่อยๆ บอกไปเสมอเลย หินหยาบคือพื้นฐานของความคมเลยนะฮะ แล้วก็การที่คุณใช้หินหยาบเนี่ยมันจะทำให้คุณประหยัดหินก้อนถัดไปได้เยอะมากๆนะครับ ยิ่งคุณตั้งคมด้วยหินเพชรมาก่อนเนี่ย เกสรคมหลังจากหินเพชรเนี่ยจะขึ้นง่ายมากๆนะฮะ เวลาคุณอ่า รับหินก้อนถัดไป คือรับแป๊บเดียวเกสรคมมันก็ขึ้นแล้วนะครับ เนื่องจากคุณตั้งคมมาด้วยหินเพชรแล้วนะครับ ก็ทั้งประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเนื้อหินด้วยนะครับ อันนี้เกสรคมขึ้นแล้ว เอส เค ดี สิบเอ็ด หลายๆคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยิน หรือว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในมีดไทยก็มีใช้กันอยู่แพร่หลาย พวกนี้เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มเหล็ก เรียกได้ว่าเหล็กเทียบเกรดนะครับ มันมันมีหลายแบบอ่ามีหลายเบอร์เหล็กนะครับที่อยู่ในกลุ่มเหล็กเทียบเกรด ก็คือ อ่าคุณสมบัติมันเหมือนกันกับเหล็กตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นคนละเบอร์กันเท่านั้นเอง เอส เค ดี สิบเอ็ด ตัวนี้คุณสมบัติเท่ากับ ดี สอง หรือว่า ดี สอง นะครับ หรือว่าเท่ากับ Böhler เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ เหล็กสามตัวนี้คุณสมบัติเดียวกันเลยนะครับ แค่เป็นคนละเบอร์เหล็กเท่านั้นเอง คุณสมบัติในการใช้งานไม่ต่างกันนะครับ เหมือนกันทุกประการ แยกกันไม่ออกนะฮะ แยกยาก ซึ่งก็มีหลายหลายเบอร์เหล็กนะครับ ที่คุณสมบัติใกล้เคียงกันจนแยกไม่ได้ด้วยการใช้งานนะครับ บางทีแค่เขาผลิตคนละบริษัทคนละโรงงานเฉยๆนะฮะเขาก็เรียกเป็นเบอร์เหล็กอื่นไปแล้วนะครับทั้งทั้งที่สูตรเคมีอะไรมันก็เหมือนกันทุกประการ อย่างเช่นตัวนี้ เอส เค ดี สิบเอ็ด เท่ากับ ดี สอง เท่ากับ เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ อ่าอย่างเช่น Böhler เอ็น หกเก้าห้า นะครับของค่าย Böhler มีค่าเทียบเท่ากับเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับ เอ็น หกเก้าห้า เท่ากับ สี่สี่ศูนย์ ซี อะไรอีก อ่า เอ ยู เอส แปด เหล็กญี่ปุ่นนะครับ เอ ยู เอส แปด เท่ากับ แปด ซี อาร์ นะครับ แปด ซี อาร์ สิบสอง หรือ แปด ซี อาร์ สิบสาม ที่เป็นเหล็กจีน อ่านึกไม่ค่อยออก สิบ ซี อาร์ สิบห้า ซี โอ เอ็ม โอ วี นะครับ เรียกสั้นๆว่า สิบ ซี อาร์ แล้วกันนะ สิบ ซี อาร์ เท่ากับ วี จี สิบ ญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าเท่ากับ เอ ยู เอส สิบ ญี่ปุ่น สามตัวนี้เท่ากันเลยนะครับ ต่างกันแค่ชื่อเรียก ต่างกันแค่เบอร์เหล็กเท่านั้น มีหลายตัวมากๆนะครับ ที่คุณสมบัติใกล้เคียงกัน แยกไม่ได้นะครับ ต่างกันแค่เบอร์เหล็กเท่านั้นอย่างที่ผมบอก ธาตุเคมีอะไรใกล้เคียงกันมาก นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นเหล็กใหม่ก็คือ สิบสี่ ซี อาร์ สิบสี่ ซี อาร์ เท่ากับ สามสิบห้า วี เอ็น นะครับ เอส สามสิบห้า วี เอ็น เทียบเท่ากันเลย ดังนั้นไม่ว่าคุณจะใช้ เอส สามสิบห้า วี เอ็น หรือว่า สิบสี่ ซี อาร์ ไม่ต้องกังวลนะครับ มันเหมือนกัน คุณสมบัติแยกกันแทบจะแยกกันไม่ได้อะเรียกง่ายๆนะฮะ ต่างกันแค่เบอร์เหล็ก ที่เด่นๆอีกก็อย่างเช่น เอ็ม สามเก้าศูนย์ หลายๆคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ เอ็ม สามเก้าศูนย์ เทียบเท่ากับ ยี่สิบ ซี วี อ่ะสองตัวนี้เนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ แยกกันไม่ออกเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ไล่ก็คืออ่าอะไรแล้ววะ มันมี เอ็ม สามเก้าศูนย์ ยี่สิบ ซี วี แล้วก็มีเหล็ก สองศูนย์สี่ พี นะฮะ ตัวนี้จะอยู่ในแบรนด์อเมริกานะครับ สองศูนย์สี่ พี แต่ว่ามันก็คือ เอ็ม สามเก้าศูนย์ นั่นแหละ แค่คนละเบอร์เหล็กอย่างที่ผมบอกนะครับ พวกนี้ คุณสมบัติเหมือนกันนะครับ ใช้งานไม่ต่างกัน ดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเบอร์เหล็กมากนักนะครับ ให้ดูที่ค่าคุณสมบัติแล้วก็พวกธาตุเคมีต่างๆนะฮะคาร์บอนเท่าไหร่โมลิบดีนัมเติมเท่าไหร่ทังสเตนเติมแค่ไหนอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับจะ อ่าจะแยกความความแข็งแรงความคงทนได้มากกว่าการดูเบอร์เหล็กนะฮะเพราะว่าหัวใจหลักจริงๆไม่ได้อยู่ที่เบอร์เหล็กนะครับแต่มันอยู่ที่การอบชุบของเหล็ก ผมเคยเห็น เอ็ม สามเก้าศูนย์ อบชุบได้แค่ ห้าสิบเจ็ด เอช อาร์ ซี ฟังไม่ผิดนะฮะ ห้าสิบเจ็ด เอช อาร์ ซี เป็นของแบรนด์ด้วยนะฮะไม่เอ่ยชื่อแบรนด์แล้วซึ่งมาจาก lab test นะครับมาจากผู้อุปโภคก็คือเป็นข้อมูลจริงนะครับไม่ใช่ข้อมูลจากทางแบรนด์ที่ปกป้องเหล็กที่ตัวเองผลิตนะครับเป็นข้อมูลจริงก็เท่ากับ ห้าสิบเจ็ด เอช อาร์ ซี นะฮะนิ่มกว่า สี่สี่ศูนย์ ซี แล้วก็อย่างเช่น ดี ทู อบชุบไปได้ถึง หกสิบสองจุดเจ็ด เอช อาร์ ซี อย่างนี้เป็นต้นนะครับที่ผมบอกอย่าไปซีเรียสเรื่องเบอร์เหล็กมากนักนะครับมันอยู่ที่การอบชุบเป็นหลัก โอเคก็ประมาณนี้นะครับวิดีโอนี้ให้มาดูอัตราการกินเหล็กเฉยๆแล้วก็มาเล่าเรื่องเหล็กเทียบเกรดให้ฟัง อ่ะอย่างตัวนี้เนี่ยเหล็ก สิบ ซี อาร์ สิบห้า ซี โอ เอ็ม โอ วี เป็นของทางแบรนด์จีนนะครับ ที วีซ่าระบุมาตรงๆแบบนี้เลย สิบ ซี อาร์ เจ้าที่ระบุ สิบ ซี อาร์ ตรงๆแบบนี้ผมเจอแค่ ที วีซ่ากับ ซี วี วี นะครับสองเจ้านี้หรืออาจจะมีเจ้าอื่นอีกที่ผมยังไม่เคยเห็นนะฮะอันมันก็คือ วี จี สิบ นั่นแหละพูดง่ายๆก็คือ วี จี สิบ จีนนะครับ สิบ ซี อาร์ ตัวนี้เท่ากับ วี จี สิบ วี จี สิบ ก็คือตัวนี้อ่ะอันนี้ก็คือ วี จี สิบ จีน นี่ วี จี สิบ ถ้าเป็น วี จี สิบ ญี่ปุ่นก็จะอย่างตัวนี้ อ่ะ เมืองเซกิเขาจะเขียน วี จี สิบ เซกิ City Japan อ่ะทั้งสามตัวนี้เนี่ยก็ใช้งานไม่ได้ต่างกันเลยนะครับแยกไม่ออกนะฮะเหมือนกันอย่างที่ผมบอกคุณสมบัติมันไม่ได้หนีกันอะไรขนาดนั้นนะครับยกเว้นการอบชุบของบริษัทหรือว่าเจ้าใดเจ้าหนึ่งจะจะห่วยมากห่วยแตกอันนั้นอ่ะเอออาจจะเห็นความต่างนะครับมันจะไปเห็นความต่างที่การอบชุบไม่ใช่เบอร์เหล็กนะครับอย่าง ตัว ยี่สิบ ซี วี ที่ผมบอกว่ามันใกล้ เอ็ม สามเก้าศูนย์ ก็คือตัวนี้ ยี่สิบ ซี วี อันนี้เป็น ซี พี เอ็ม ฝุ่นขึ้นหมดแล้ว ยี่สิบ ซี วี ตัวนี้นะครับมันคุณสมบัติใกล้เคียง เอ็ม สามเก้าศูนย์ ทุกประการเลย อ่ะนี่แล้วก็ไคเซอร์เนี่ยเขาก็ของอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะไคเซอร์เนี่ยเขาเคยโดนโจมตีโดนติเรื่องการอบชุบกระบวนการอบชุบของเหล็กนะครับในเหล็กเบอร์หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม แล้วก็ที่โดนหนักสุดคือ เอส สามห้า วี เอ็น นะครับสองตัวนี้เนี่ยโดนโจมตีเยอะไม่ใช่โดนโจมตีหรอกโดนตินะฮะว่าการอบชุบเนี่ยได้ไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนมันเหมือนมันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานน่ะควรจะมี minimum ที่ หกสิบ เอช อาร์ ซี ขึ้นไปควรจะ คิว ซี สักหน่อยนะครับเพราะมีดเขาก็ไม่ได้ราคาถูกซึ่งผมเห็นด้วยมากๆนะครับไคเซอร์หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม เอส สามห้า วี เอ็น L-Max ที่ผมเคยรับมันก็ค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับที่ผมตีไว้ตอนนั้นก็ประมาณ ห้าสิบแปด เอช อาร์ ซี นะครับซึ่งมันก็อยู่ประมาณนั้นจริงๆนะครับไปดู lab test เดี๋ยวผมก็จะต่อวิดีโอเป็นภาพซ้อนตรงนี้ให้นะครับซึ่งเป็นวิดีโอของปีก่อนนะฮะผมรับมันมันนิ่มนิ่มจนผมตกใจเลยนะครับทั้งหนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม ทั้ง เอส สามห้า วี เอ็น เลย เอส สามห้า วี เอ็น เล่มแรกของไคเซอร์ที่ผมรับเนี่ยผมรับมีดของผมเองนะครับรุ่นโคโมแรนเหล็ก เอส สามห้า วี เอ็น คือคือนิ่มจนตกใจนะครับอันนี้ยอมรับตรงๆเลยแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะนิ่มได้ขนาดนั้นนะ ตัวนี้ก็เป็นเหล็ก L-Max นะครับของแบรนด์ไคเซอร์ ก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ผมเดาว่าอืมน่าจะห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าเดานะคาดเดาจากการรับคม ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องเกียร์แล้วก็หลายๆคนก็บอกตรงกันว่ามันนิ่มนิ่มนิ่มกว่าที่มันกว่าที่มันมาตรฐานนะมันควรจะควรจะโอเคกว่านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมชื่นชมไคเซอร์มากๆเขาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ดีโคตรๆนะครับการอบชุบของเขาได้รับการแก้ไขทุกเหล็กแล้วนะครับตั้งแต่เหล็ก Nitro V ขึ้นไป ซึ่งตอนแรกผมคาดเดาเอาเองนะครับว่าหลังจากเหล็ก Nitro V เขาเนี่ยเหมือนเหล็กเขาจะดีขึ้นในรุ่นใหม่ๆนะครับซึ่งก็เป็นตามนั้นจริงๆ ตามที่ผมคอมเมนต์ในที่สอนสอนภาพไว้ให้ดูนี้นะครับผมไปคอมเมนต์ในช่องเขาก็ได้รับการแก้ไขทั้งหมดแล้วนะครับที่เป็นล็อตผลิตใหม่ไม่ไม่นับรวมสต็อกเก่านะครับที่เป็นตัวค้างค้างสต็อกอะไรพวกนั้นนะครับนับแค่ล็อตใหม่ที่ผลิตอบชุบใหม่เท่านั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมบอกเนี่ยก็คืออย่าไปซีเรียสเบอร์เหล็กมากนักนะครับกระบวนการอบชุบมันคือหัวใจหลักมากกว่าเบอร์เหล็กนะครับเบอร์เหล็กคือปัจจัยรองอย่างที่ผมบอกคุณอาจจะเจอ เอ็ม สาม เก้า ศูนย์ ห้าสิบเจ็ด เอช อาร์ ซี ก็ได้หรือคุณอาจจะเจอเหล็ก แปด ซี อาร์ ชุบพุ่งไป หกสิบสอง รักษาคมดีโคตรๆก็ได้ไม่มีใครรู้นะครับเล่นไม่ให้สนุกอย่าซีเรียสเรื่องเบอร์เหล็กมากนักนะครับยกเว้นคุณสะสมอะไรอย่างเงี้ยโอเคถ้าสะสมเล่นเหล็กจะเก็บให้ครบอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับแต่ว่าถ้าซื้อเพื่อที่จะหวังคุณสมบัติมันแบบจะเป็นอย่างที่เคลมหรือเปล่าอันนี้ตอบได้ยากนะครับเพราะว่าแต่ละเจ้าแต่ละแบรนด์สูตรการอบชุบก็แตกต่างกันนะครับซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยสามารถหาดูได้นะครับแนะนำให้หาเป็นภาษาอังกฤษนะครับมีเยอะแยะเลยพวก Blade Forum พวก Spyderco Forum Reddit อะไรเนี่ยมีให้อ่านเยอะเลยข้อมูลผมก็เอามาจากพวกนี้นี่แหละนะฮะหาได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเป็นเหล็ก MagnaCut นะครับจาก Spyderco อบชุบได้ที่ชุบแข็งได้ที่ หกสิบสอง นิดๆนะครับประมาณ หกสิบสองจุดสอง ขึ้นหรามาเลยนะฮะใน Google ซึ่งเป็นตัวเลขจากผู้อุปโภคนะครับผู้อุปโภคก็คือผู้ใช้งานอย่างเรานี่แหละซึ่งมีความน่าเชื่อถือกว่าตัวเลขจากผู้ผลิตนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้ใช้งานจริงแล้วก็ผู้เอาไปเข้า lab test จริงๆจะไม่มีการปกป้องแบรนด์แต่อย่างใดนะครับผู้ดังนั้นพวกตัวเลขจากผู้อุปโภคจากผู้ใช้งานเนี่ยจะค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือนะครับตัวนี้อยู่ที่ หกสิบสอง กว่าราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับในขณะที่ Ontario เนี่ยเหล็กเดียวกันเลยนะครับ MagnaCut อบชุบอยู่ที่ หกสิบสี่จุดห้า เอช อาร์ ซี แล้วก็นิ่งด้วยนะครับสองล็อตผลิตอยู่ที่ หกสิบสี่ up หมดเลยนะฮะสำหรับ MagnaCut ของของ Ontario แบรนด์ ยู เอส เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเหล็กอย่าซีเรียสเยอะนะฮะแล้วก็ประมาณว่าถ้าคุณอยากเห็นความแตกต่างเนี่ยมันต้องเป็นเหล็กที่โดดโดดจริงๆนะครับอย่างเช่นคุณเอาเหล็ก แปด ซี อาร์ มาเทียบกับอย่างเงี้ยคุณเอา แปด ซี อาร์ มาเทียบกับเหล็ก สิบห้า วี อย่างเงี้ยมันจะเห็นความต่างชัดเจนแน่ๆนะครับเหล็กมันจะโดดนะฮะโดดก็คือคุณสมบัติมันจะต่างกันเยอะนะครับอย่างเช่นคุณเอาเหล็ก วี จี สิบ มาเทียบกับแบบเนี้ย MagnaCut ซึ่งความแข็งมันจะหนีกันเยอะมากอันนั้นเห็นความต่างชัดเจนนะครับแต่ถ้ามันเป็นเหล็กที่แบบไล่เลี่ยกันใกล้เคียงกันแบบ สิบ ซี อาร์ สิบสี่ ซี อาร์ อะไรแบบนี้มันในการใช้งานจริงมันแยกไม่ออกหรอกนะฮะมันใกล้เคียงกันมากๆเราไม่ได้สามารถแยกได้ขนาดนั้นนะครับในการใช้งานมันเป็นแตกต่างในในมุมตัวเลขเอกสารเฉยๆนะครับใน lab test เฉยๆในการใช้งานจริงก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกอย่าซีเรียสเยอะนะครับเบอร์เหล็กมันอยู่ที่กระบวนการอบชุบเป็นหลักยกเว้นเบอร์มันโดดมากๆแบบที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็ไว้มาพูดคุยเรื่องเหล็กกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ